ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ สีกากีเป็นสีของดิน เพราะฉะนั้นข้าราชการก็ต้องติดดิน งานในหน้าที่ของกรมสรรพากรนะคะ จัดเก็บภาษีนำไปพัฒนาประเทศค่ะ ถ้าเราใช้ชีวิตของเราอย่างพอเพียงนะคะ แล้วมีศักดิ์ศรีของการเป็นข้าราชการไทย ไม่ต้องไปมองหาคอร์รัปชันหรือว่าอยากจะได้สินบนใต้โต๊ะ ศักดิ์ศรีเรามันสูงค่ากว่าสิ่งนั้นนะคะ มีคนขู่โทรมาขู่ บอกตรงๆว่ากลัวจับใจเลย แต่สิ่งที่ท้าทายก็มองว่าฉันทำเรื่องถูกต้องนะ คนดียังไงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ที่จำขึ้นใจก็คือทำหน้าที่เต็มกำลังตั้งมั่นสุจริตใช้ชีวิตพอเพียง